ผมว่ามันดีด้วยซ้ำที่มันจะได้มีหลักฐานว่าเขาเคยพูดอะไรไว้ เขาเคย ทำอะไรไว้ worst case ของหนังมันคือการที่สิ่งที่เราคิดว่ามันดีเนี่ยมันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแล้วคนจะด่าว่าเราโง่หรือโดนหลอกหรือมันรับได้อยู่แล้ว
คุณธนาธรจะทำให้การปฏิวัติในประเทศไทยหายไปเหรอเขาจะทำยังไงอ่ะ
หยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.
ถ้าคนที่รู้มากกว่านี้ คนที่เขาแบบติดตามการเมืองมาเยอะ หรือว่าแบบมองเกมการเมืองออกอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะเลือกที่จะไม่ทำก็ได้อะไรเงี้ยเคยตกตะกอนเรื่องนี้กันอยู่ เหมือนกันว่าแบบ ก็เพราะเราไม่รู้นั่นแหละเลยมันต้องเป็น พวกเราอะไรเงี้ยแต่ว่าณวันนั้นน่ะมันไม่ได้คิดขนาดนี้หรอก มันก็คิดว่าเอ้ยสนุกดีมันดี Imagine ว่าถ้าเราจะมีสารคดีการเมืองไทยที่มันแบบโหมันแบบที่เราดูในสตรีมมิ่งอ่ะ คือแบบเข้มข้นพูดเล่าตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อม คือเราก็เห็นหนังที่เขาเปรียบเทียบเขาใช้สัญญาอะไรมาหลายปีใช่ไหมฮะตั้งแต่เราเป็น นักเรียนหนังเนี่ยเราไม่เห็น get เลยว่าเขากำลังจะพูดอะไรอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราอยากจะเข้าใจจริงๆอ่ะมึงพูดกับกูตรงๆเลยดีกว่าตรงไปตรงมาอะไรเงี้ย การเมืองก็การเมืองอะไรเงี้ยตอนนั้นคิดประมาณนี้
This is the 12th since 1932.
และล่าสุดเกิดการรัฐประหารโดยบุคคลคนนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อ๋อใช่จริงๆสำหรับหนังมันก็คือแบบวงจรรัฐประหารก็คือว่า
อาแมน
นักการเมืองหน้าใหม่ อยู่ก็ผุดขึ้นมาภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหาร แล้วก็ตั้งพรรคแล้วประกาศว่าตัวเองจะหยุดวงจรรัฐประหาร หนังก็คือเนี่ยเราก็ไปดูว่าเขาทำได้หรือทำไม่ได้ คิดแค่นี้เลย เพียงแต่เราไม่รู้ว่า พอมันเป็นการเมืองแล้ว มันเรื่องมันใหญ่ <laughs> ก็คงคิดว่าแบบ ตามจนแบบเลือกตั้งจบ แล้วก็คงเป็นพรรคเล็กๆ อะไรประมาณเนี้ยฮะ แล้วก็โอเคเอาใหม่อะไรเงี้ย แต่ทีนี้เหตุการณ์มันแบบมัน escalate ไปเรื่อยๆอ่ะแบบ อยู่ๆมีฟ้ารักพ่ออยู่แม่งแบบกลายเป็นพรรคอันดับ3พรรคอันดับ3เสร็จอุ้ยเหี้ยไปจับกับแบบ กับพรรคฝั่งประชาธิปไตยแล้วก็เฮ้ยเป็นแคนดิเดตนายกอีกคือมันไปเรื่อยเลยอ่ะ
ผมว่าคนดูหนังอ่ะมันก็คงแตกออกมาได้หลาย reaction อะไรเงี้ยคือก็ผมว่าก็รับได้ทั้งหมด
แต่เรา take side หนึ่งอย่างนะรัฐประหารไม่ดีแน่ๆคือในหนังจะไม่มีการมาเถียงว่าแบบต้องรัฐประหารหรือไม่ต้องรัฐประหารรัฐประหารดีอย่างนี้อย่างนี้คือไม่มีการมาเถียงเรื่องนี้
รัฐประหารแม่งดีว่ะ ใช่ พยายามพูดถึงว่าแบบเอ้ยต้องเป็นกลางสารคดีต้องเป็นกลางอะไรเงี้ยแต่แบบพอมาจะพยายามจะเป็นกลางกับรัฐประหารอ่ะคือมันไม่ได้จริงๆคือมันไม่ได้ในเชิงความรู้สึกด้วยแล้วมันก็ไม่ได้ในเชิง เรื่องด้วยว่า <laughs> ถ้าเราไม่บอกว่าสิ่งนี้เหี้ยเนี่ย หนังมันจะไปต่อไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นวันที่มีการกระทำอันเป็นเหตุให้ยุบพรรคผู้ถูกร้อง
ในฐานะหัวหน้าพรรค ผมขอขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคน ที่พวกเราทำตามสัญญาไม่ได้
มีความโล่งใจอะไรบางอย่าง ว่าแบบถ่ายเสร็จแล้วเหรอวะ <laughs> อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเรา ก็ยังไปถ่ายต่อนะคุณทิมพิธาไปประกาศว่าสสที่เหลือจะย้ายไปพรรคก้าวไกลอะไรเงี้ยผู้บริหารพรรคกลายไปเป็นแบบคณะก้าวหน้าก็ยังไปถ่ายต่อ แต่ว่าจนมาช่วงนั้นอ่ะก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเรื่องมันจบแล้วว่ะอะไรเงี้ย
ทำไมพ่อแม่พี่น้องต้องเลือกพรรคก้าวไกล จุดยืนทางการเมืองของพรรคก้าวไกล มีลุงไม่มีเรา และมีเราไม่มีลุง
ถ้ามองแบบชั้นผิวก็อาจจะรู้สึกว่าแบบอย่างที่ผมบอกอะมันแม่งเหมือน repeat สิ่งที่อยู่ในหนังอยู่ในปี 62 อะไรเงี้ยเลือกตั้งได้เสียงเยอะจัดตั้งรัฐบาลมีสวมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่าในสิ่งที่มันไม่เหมือนเดิมก็คือประชาชน ก็คือความคิดของคนในสังคม
จริงๆประเด็นที่มันกำลังเกิดขึ้นกันอยู่เนี่ยมันเป็นประเด็นของยุคสมัยอ่ะมันก็อาจจะเป็นไซเคิลหรือมันอาจจะไม่เป็นก็ได้แต่ที่แน่ๆคือมันเปลี่ยนแน่ๆเปลี่ยนแน่ๆอย่างที่เราแบบไม่สามารถปฏิเสธมันได้
ผมไม่เสียใจนะ ผมว่ามันดีด้วยซ้ำที่มันจะได้มีหลักฐาน ที่เป็นชิ้นเป็นอันว่าเขาเคยพูดอะไรไว้เขาเคย ทำอะไรไว้ ถ้า worst case ของหนังมันคือการที่ เฮ้ยสิ่งที่เราคิดว่า มันดีเนี่ยมันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแล้วคนจะด่าว่าเราโง่หรือโดนหลอกหรืออะไรก็ มันรับได้อยู่แล้วเพราะมันคือแบบ part หนึ่งของการเรียนรู้ part หนึ่งของการเติบโตอะไรเงี้ย
จุดประสงค์ส่วนตัวของเรากับวงการหนังก็คือว่าแบบถ้าหนังเรื่องนี้มันสำเร็จ แล้วคนดูเยอะนายทุนหรือค่ายหนังอาจจะเห็นว่าแบบมันมีคนที่อยากดูมันมีคนที่อยากเสพอะไรอย่างนี้มันมีกลุ่มลูกค้าอยู่อะไรประมาณนี้ฮะ เขาอาจจะแบบกล้ามากขึ้นว่าแบบเฮ้ยเราแบบ เราผลักเพดานไปไหมเราพูดอะไรที่มันแบบท้าทายกว่านี้ไหมเราพูดอะไรที่มันแบบใกล้เคียงกับชีวิตจริงของเรากว่านี้ไหมอะไรมาเนี่ยฮะในขณะเดียวกันคนทำหนังก็แบบเฮ้ยไอเชี่ยเรื่องนี้มันมาแล้วอ่ะไปแบบ <laughs> ไปตามกันอะไรมาเนี่ยแม่งแบบ เรามองภาพเป็นอะไรอย่างนั้นอ่ะนี่คือสิ่งที่เรา คาดหวังแบบสุดๆแล้ว